นีแนนประวันนะครับผมนะแอดปุ้ยครับคุณสุนีคุณไพบูลย์ นะครับคุณวิวินะครับคุณยุพาพันธ์อ่าคุณยุพนันท์นะฮะ นะครับ คุณยวน ยาเลนะครับผมคุณยวนยาเลนะครับผม นะครับ แอด ดี เอช เอส นะครับสวัสดีครับผมนะครับคุณแม่ดวงใจนะครับ คุณ ประณีเหรอครับคุณประณีนะครับผมนะครับคุณประณีคุณ จี เอช ดี นะครับ คุณยุพนันท์บอกว่าสวัสดีครับอาจารย์กดให้แล้วขอบคุณมากครับ นะตอนแรกๆนะครับ ไม่มีเสียงเลยนะฮะเพราะว่าอาจารย์ลืมเปิดไมค์นะครับขอบคุณมากครับ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดท่านเนาะ นะฮะ อ่ะมาพูดคุยเรื่องของเรา ก่อนที่จะเข้าเรื่องนะครับก็มัน อ่ามันมีเรื่องหนึ่งที่ น่าสนใจนะครับแล้วก็เพิ่ง มาทราบคือเรื่องเรื่องช้างครับ ช้าง ช้างที่งา สวยๆนะครับ ช้างทูต เอ่อทูต สัมพันธไมตรีใช่ไหมฮะเหมือน เหมือนจีนส่งหลินหุ้ยมาเลยครับช่วงช่วงหลินหุ้ย ไทยจะส่งช้างไป ครับเดินทางทียี่สิบสี่ล้านนะฮะเอ้ยสิบกว่าล้านนะสิบกว่าล้านเนี่ยมันมันมัน ไม่ธรรมดา ตอนดูรูปตอนเล็กๆส่งไปครับน่ารักมากสองตัวครับ พายอะไรนะสุรินทร์กับชื่ออะไรจำชื่อไม่ได้เนาะ ไปเพื่อเพราะว่าศรีลังกาเขาจะมีประเพณีในการเชิญพระเกี้ยว นะครับทุกครั้ง ก็ต้องใช้ช้างทีนี้ก็ต้องใช้ช้างไทย นะครับปัญหาคือไปอยู่ตรงนู้นเนี่ย เมื่อช้าง หนึ่งปี หนึ่งปีต้องช้า ช้างต้องเดินสามสิบครั้งนะฮะ ทำไมเขาไม่ใช้รถเนาะนะครับ ทีนี้ช้างไทยอ่ะ ตัวนี้ พายสุรินทร์เนี่ยนะครับก็ มีปัญหาเรื่องขา อายุก็มากแล้วเนาะนะครับดูดูงวงมันนะฮะยาวมาก นะครับ ทางนู้นเขาไม่สามารถรักษาได้นะครับ ไม่สามารถรักษาได้นะครับคงเจ็บปวดเนาะ นะครับ ทางรัฐบาลไทยไปเห็นก็เลยต้อง มีค่าเดินทางถึงสิบเก้าล้านนะครับ นะครับ ยังมีค่าอื่นอีกนะครับ มารักษาตัวที่ไทยยังไม่รู้เลยครับว่าต้องรักษานานขนาดไหน เผอิญว่าเพิ่งรู้ครับว่ามีนักข่าวไปถาม นะครับผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ ว่าถ้ารักษาหายเนี่ยจะส่งกลับไปไหม ฟังก็สะเทือนใจนะครับ ท่านก็ไม่กล้าบอกนะครับว่าต้องดูก่อนรักษาก่อน ทีนี้ก็มีอีกข่าวหนึ่งครับ เป็น เหมือนกับ เป็นหลวงพ่อที่วัด วัด ไทยที่ศรีลังกาหรือเปล่า เขาบอกว่า ยื่นคำขาดเลยว่า ถ้ารักษาหายแล้ว ต้องส่งช้างคืนไปศรีลังกานะอ้าว ยังไงอ่ะ ผมว่าคนไทยไม่ชอบแน่คำนี้ครับ นำมารักษาเอาไว้ตรงนั้นไม่มีปัญญารักษาเนี่ย เอามาในไทยรักษารักษาหายจะให้ส่งคืนไป ฟังแล้วมันมันโหดร้ายอ่ะ นะครับมันโหดร้าย นะครับ ส่งยังไงก็ส่งเข้ามาแล้วนะ แล้วเขาบอกว่ารัฐบาลไทยรับปากเนี่ยนะมารักษาหายต้องต้องเสียค่าใช้จ่ายส่งคืนไปให้เขานะ ประมาณนี้ ฟังแล้วก็เจ็บปวดรวดร้าวนะครับ ก็มีคนผมอ่านไปอ่านเม้นต์นะครับมีคนบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็รักษาตลอดชีวิต <laughs> ไม่ต้องส่งคืนนะ โอ้เนาะช้างเกิดมายังต้องลำบากลำบนนะนะครับ ก็ ขอให้หายไปนะอาจารย์ครับผม คือผมยังไม่ไม่มีอาการป่วยนะครับแต่มันเป็นเหมือนกับ อาการเหมือนคนแพ้ นะครับแล้วก็ อา อาการจะไอเนี่ยมันก็มันก็จะมีนะครับก็เสลดต่างๆนะครับ ผมไม่ได้ทานน้ำเย็นมานานแล้วนะครับ ก็พยายามทานน้ำอุ่น เนื่องจากว่าวันวันเสาร์ที่แล้วมีกิจกรรม นะครับ แล้วอาจารย์ท่านหนึ่ง แกก็เป็นเหมือนกันมาหลายวันแกก็จะบอกว่าไม่กล้าตรวจไม่กล้าตรวจเดี๋ยวตรวจจะเจอ วันเสาร์ก็ทำงานวันวันอาทิตย์มาสอน แกก็ ไม่ไหวปวดหัวแกก็ไปครึ่งวัน เอ๊ยยังไงแต่ตอนตรวจเนี่ยไม่เห็นนะแต่ว่าไม่ไหวปวดหัวก็เลยไปครึ่งวัน วันจันทร์บอกว่า สองขีด <laughs> ทีนี้ผมเริ่ม ผมเริ่ม คิดย้อนหลังมาเพราะว่าทำกิจกรรมร่วมกันแล้วก็ปวดหัวด้วยกันมีหวัดกัน นะครับก็เลยมามีอุปทานแล้วทีนี้มาดูตัวเองแล้วก็เป็นวันที่น้ำมูก เรียกว่าทิชชู่เนี่ยเป็นกล่องๆเลยเอาแล้วโดนแน่ปวดหัวด้วยไม่เจอครับ พรุ่งนี้น่าจะเจอถ้ามันมีนะหรือพรุ่งนี้มะรืนนะครับ ก็ไม่เป็นไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าเคยเป็นมาแล้วสองครั้ง นะครับ และก็ต้องรอดูนะฮะอ่ะมาว่ากันนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับแล้วก็ การอวยพรนะฮะเรามาพูดเรื่องของพวกเรา นะครับ วันพรุ่งนี้ ผมเมื่อกี้ผมไปถาม ในกลุ่มว่าเอ๊ลุงพล มีกำหนด เอ่อ ไปศาลวันพรุ่งนี้ใช่ไหมผมก็จำได้วันที่สี่ วันที่สี่ก.ค.กรกฎาคม ก็คือ แสดงว่าเดือนนี้นะครับ เดือนนี้เนี่ยจะต้องจบ ได้ข่าวว่ายี่สิบกว่าผลัดเนี่ย ยังไม่รู้นะครับว่าเดือนนี้ มีกำหนดอย่างไรนะครับมีกำหนดอย่างไรนะครับรู้แต่ว่า ลุงพลเนี่ยนะจะต้องมาขึ้น เป็นนัดสุดท้ายที่จะต้อง อ่ามีการ สืบพยานฝ่ายจำเลยเนี่ยนะครับ เป็นวันที่สาม นะครับ ลุงพลก็ยังไม่รู้ว่าจะมีคำถามอะไรบ้างนะครับแต่เมื่อลุงพล ไม่ได้ทำอยู่แล้วก็พร้อมที่จะตอบนะครับ ส่วนเทคนิคต่างๆก็ ก็คงจะคุ้นเคยนะครับ มากแน่นอนนะครับลุงพลเนาะ เออสองครั้งที่ผ่านมาก็คือวันที่สิบสาม สิบสี่ สิบห้า แล้วก็สิบหก สิบสามในวัน ฝ่ายโจทย์ที่เหลือวันสุดท้ายของฝ่ายโจทย์นะครับก็มีมีการ เขาเรียกว่าโจทย์ร่วมด้วยนะครับก็ทุกอย่างก็จบลงด้วยดี มันก็เหลือสองวัน อ่ามันก็เหลือสองวัน คือสิบ สิบ สิบสอง สิบสามดิ สิบสี่ สิบสี่เนี่ยเป็นวัน สิบสี่นี่เป็นวัน สิบสามนี่หมด นะสิบสามนี่วันโจทย์ร่วมก็คือทั้งฝ่ายโจทย์ฝ่ายจำเลย นะครับ ก็ถือว่าสิ้นสุดนะครับส่วนสิบ สิบสาม สิบสี่เนี่ย เป็นวันของ โจทย์ จำเลยเป็นวันจำเลยนะครับแต่มันก็ต่อมาอีกหนึ่งวันนะครับต่อมาอีกหนึ่งวันจาก จากกำหนดไว้สามวันเป็นสิบสี่วัน นะครับ แล้วก็เหลืออีกหนึ่งวันก็คือมาวันเนี้ยวันที่วันพรุ่งนี้เนี่ยวันพรุ่งนี้วันที่สี่ก.ค.นะครับ ก็จะเป็นการนัด พยานปาก พยานปากแรกของฝ่ายจำเลยนะครับก็คือลุงพล สองวันโล่งแล้วนะครับสามวันคงโล่งกว่าเดิมนะครับจากนั้นก็เป็นพยานพยานฝ่ายจำเลยบุคคลที่สองครับก็คือป้าแตนนะครับ ในมุมมองของเรานะครับเราเชื่อว่าเรามีความเชื่อว่า สองคนนี้ อัดอั้นที่จะพูดสิ่งที่มันค้างคาใจเข้ามานาน นะครับคำว่าโล่งย้ำอีกทีนะครับลุงพลโล่งหรือป้าแตนโล่งเนี่ย คำว่าโล่งคือหมายเป็นเครื่องหมายการค้าของคนคนดี คำว่าโล่งเป็นเครื่องหมายการค้าของคนดีหมายความว่าเป็นคนที่เขาอยากพูด นะครับว่ามีคนใส่ร้ายเขาก็อยากพูดความจริง ดังนั้นคำว่าโล่งคือคนคนนี้ไม่ได้ไปโกหกศาล คำว่าโล่งคือไม่ได้โกหกศาล ถ้าฝั่งโน้นเขาก็จะ คนที่ไม่รู้อีโนอีเนฝั่งโน้นนะอาจจะมีครับที่ยังเข้าใจไปว่า หรือเชื่อไปว่าลุงพลเป็นคนทำนั่นแหละครับ ถ้าเราย้ำว่าถ้าลุงพลโกหกในศาลแล้วบอกว่าโล่งมันเป็นไปไม่ได้ ทางจิตวิทยาเป็นไปไม่ได้ที่ลุงพลป้าแตนหรือลุงพลจะโกหกในชั้นศาลแล้วสามารถโกหกศาลได้โกหกชนะศาลได้หรือโกหกแล้วโกหกทุกฝ่ายได้ผมว่าเป็นไปไม่ได้ คำว่าโกหกไม่มีทางโล่งครับ แค่จะผลัดอ่า ผัดวันประกัน อะไรไปต่างๆเนี่ยมันไม่มีทางโล่งนะครับดังนั้น ไม่ต้องคิดอะไรมากครับคนที่บอกว่าโล่งคือคนอยากพูดความจริง แล้วอัดอั้นมาไม่สามารถพูดที่ไหนได้นะครับแล้วก็เขา เราเขารอเวลานี้มายาวนาน นะครับถ้าเขาไม่สามารถที่จะมาต่อสู้ในชั้นศาลได้สิ่งเหล่านี้จะไม่สามารถ มาจากปากเขาได้ นะคำว่าโล่งย้ำอีกทีนะครับว่าเป็นคนที่ มันต้องเป็นคุณสมบัติของคนที่ ไม่ใช่คนทำ จึงจะมีคำว่าโล่ง ถ้าจะพูดไปในมองในทำนองฝั่งโน้นว่า ลุงพลโกหกศาลไงจึงโล่งซึ่งโดยหลักมันเป็นไปไม่ได้ ยิ่งโกหกศาลยิ่งจะต้อง เกรง เพราะว่าคุณสมบัติของคนจะต้องรู้ว่าในพื้นที่ศาลเนี่ย โกหกศาลไม่ได้มันหมายความว่าถ้าคุณโกหก ถ้าวันหนึ่งออกมาคุณจะต้องติดคุกแน่นอน โกหกในชั้นศาลเนี่ยมีความผิดอยู่แล้ว นะครับดังนั้นคำว่าโล่งลุงพลก็คือชัดเจน คนคนนี้ต้องเป็นผู้บริสุทธิ์ นะครับ ไม่สามารถคิดเป็นอื่นได้ว่าคนจะโกหกศาลและบอกว่าโล่งนะครับย้ำอีกทีนะครับ ย้ำอีกที นะฮะ อ่านะคือผมพยายามพูดเนี่ยจะเน้นคุณธรรมจริยธรรมในการพูดในการนำเสนอเสมอ ผมไม่อยากดึงให้คน รู้สึกว่าเราประเมินแล้วเรา เข้าข้างแบบผิดๆผมย้ำว่าสิ่งที่ผมพูดผมนี่เนี่ยมันเป็นหลักธรรมชาติประกอบไปด้วยคุณธรรม นะฮะประกอบไปด้วยคุณธรรม เป็น คุณธรรมพื้นฐานง่ายๆ ของคนที่จะ พูดแล้วเขามีความสุข คนที่มี ลักษณะของคนไม่ได้กระทำผิดเนี่ย มันจะมีจิตวิทยาที่เหมือนกับว่าเขาได้ทำสำเร็จ ในส่วนหนึ่งแล้วที่เหลือก็เป็นศาลดังนั้นสิ่งที่เขาทำหน้าที่ได้ลุล่วง ลุล่วงวัตถุประสงค์เขาคืออยากพูดในชั้นศาลอยากพูดความจริงเมื่อเขาทำแล้วมันลุล่วง ตามวัตถุประสงค์ของเขาจึงจะมีคำว่าโล่ง รอดูป้าแตนครับ ถ้าป้าแตน ถึงส่วนของป้าแตนนี่นะ เวลาออกมาเสร็จสิ้นแล้วมาแถลงเนี่ย ก็จะมีคำเดิมลุงพงป้าแตนก็คงยิ้มลุงพลก็คงบอกป้าแตนก็คงบอกว่าโล่งมากโล่งมาก มันจะมีต่อยิ่งโล่ง ลุงพลป้าแตนที่เป็นจำเลยถ้าโล่งเนี่ยแสดงว่ามันจะมีฝั่งที่อึดอัด ถ้าฝั่งลุงพลโล่งจะมีฝั่งอึดอัดนะสวัสดีครับผมนะครับคุณ ผาหอม เออคุณผาคุณผ้าหอมสิงห์บุรีครับสวัสดีครับอ๋อนะสวัสดีครับคุณชริวครับ คนกล้าสาบานไม่มีการโกหกนี่เอออีกอันหนึ่งครับ ตั้งแต่เกิดเรื่องมาเรียกว่าเรื่องนี้คอขาดบาดตายมีแต่ลุงพลกล้าสาบานอยู่คนเดียว มีแต่ฝั่งลุงพลกล้าสาบานอย่างรุนแรงสาบาน อ่าบ้านนอกเราเนี่ยชนบทเราเนี่ย คุณต้องมีความเชื่อเรื่องนี้ไม่มากก็น้อย คนที่กล้าสาบานในสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดเท่าที่เขาจะเลือกได้เนี่ยแล้วคำพูดของเขาทำให้เขาวิบัติ ถ้าเขาทำผิดทำให้เขาวิบัติเนี่ย คำนี้ถ้าคนทำผิดเนี่ย ผมว่าไม่กล้าทำไม่กล้าพูดหรอกครับ ตลอดมา บางคนพูดแต่เรื่องไสยศาสตร์บอกลุงพลทำเรื่องไสยศาสตร์เชื่อไสยศาสตร์แต่ลุงพลกล้า สาบานมาหลายครั้งแล้วครับหนึ่งสาบาน อยู่ที่วัดอะไรสักอย่างสอง ท่านได้ลั่นวาจาอยู่ที่ ถ้าผมจำไม่ผิดก็คืออยู่ที่ ที่การแสวงบุญน่ะ แล้วก็ สาบานในชั้นศาลนะครับสาบานในชั้นศาลชั้นต้น สาบานรุนแรงได้ได้อย่างมากขนาดนี้นะครับ มีอะไรที่คุณยังคาใจคนที่เขาเชื่อแล้วเขาสาบานว่ามันจะมีผลต่อเขาเนี่ย ผมอยากรู้ว่า ฝั่งโน้นเขาเคยสาบานอะไรไหมครับ ลุงพลเชื่อบาปบุญคุณโทษ คนที่เชื่อบาปบุญคุณโทษจะสาบาน ใน สิ่งที่เขาเชื่อ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่โดยธรรมชาติของบ้านนอกเราเนี่ย มันจะผูกพันในเรื่องของบาปบุญคุณโทษ การสาบานที่ให้ตนตนเองได้ผลร้ายแรงทั้งสองทางนะครับเช่น ถ้าทำผิดขอให้ตายตกไปตามกาลขอให้ชิบหาย คำนี้คนที่ทำผิดจะไม่กล้าพูดครับ ถ้าให้พูดมันจะหลีกเลี่ยง มันจะมันจะเลี่ยงไปอีกแบบหนึ่ง เช่นไม่เชื่อไม่นั่นไม่นี่ นี่คือสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราเห็นว่าคนที่จริงจังจริงใจเนี่ย คนที่ไม่ได้ทำเท่านั้นจะทำได้ครับ มันไม่มีอะไรคาใจ ยิ่งสาบานลุงพลยิ่งสบายใจยิ่งสาบานยิ่งมั่นใจ นะครับดังนั้นเรื่องสาบานก็เป็นอีกแนวหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ลุงพลโล่งใจ มันทำให้เกิดการโล่งไม่ มันทำให้เกิด ความมั่นใจเกิดขึ้น นะฮะ แม้เรื่องนี้พยายามที่จะบอกว่าแหมเป็นเรื่อง งมงายไอ้พวกที่ทำลายลุงพลก็พยายามใส่ กล่าวหาลุงพลในเรื่องงมงายเช่นเรื่อง ผมเรื่องตัด เหล็กไหลเรื่องนั่นเรื่องนี่คือพยายามกล่าวหาลุงพล แต่มันไม่กล้า สาบาน แบบลุงพลเลยสักครั้ง มีครั้งหนึ่งที่พยายามเขียนคำสาบานเพื่อให้มันผ่านๆไปคำง่ายๆ ลุงพลเห็นแล้วเรียกว่าต้องฉีกทิ้งทุก ทุกแนวทางเลยจะพูดหน่อมแนมอย่างนั้นมึงอย่ามาพูด ถ้าจะพูดหน่อมแนมอย่างนั้นอย่ามาเล่น มันตลก ลุงพลฉีก เลยแล้วก็ใส่ซะเต็มที่เลย ฝั่งตรงข้าม เรียกว่าฮือ ฮือฮือเลย นะครับแล้วก็ เหมือนกับคำสาบานมันจะเป็นจริงไปด้วยนะ ถ้าข้าพเจ้าไม่ได้ทำทุกอย่างที่ว่ามาไม่มีส่วนร่วมใดๆขอให้ข้าพเจ้า และครอบครัว เจริญรุ่งเรือง แล้วเจริญไหมล่ะก็เจริญ นะครับไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ในความหมายของ ความเชื่อ ของบุญบาป ถ้าคุณเชื่อบุญบาปคุณไม่กล้าสาปแช่งตัวเอง แต่ต้องบอกว่าถ้าข้าพเจ้า กระทำ ข้าพเจ้ากระทำอย่างที่เขาทำอ่าอย่างที่ว่าเนี่ยขอให้พระเจ้าต้องฉิบหายไปปวง คือครั้งนี้ก็คือการยืนยันความมั่นใจ นะครับ นะนี่คือสิ่งที่เราเห็นว่าลุงพลเนี่ย ได้ทำอะไรที่ให้เห็น สิ่งที่เขา แสดง และมันมันตอบโจทย์มันตอบโจทย์ของการเข้าใจง่ายแบบชาวบ้าน ฝั่งนู้นไม่กล้าไม่กล้าเอ่ย คำอะไรเลยนะครับมา นี่คือประเด็นต่อมานะครับดังนั้นลุงพลมีหลายอย่างที่แสดงให้เห็นเขาความจริงใจของเขาหลายครั้งครับยิ่งลุงพลสาบานจะทำให้ลุงพลมั่นใจคนไม่ได้มีส่วนร่วมจึงจะกล้าสาบานจำไว้นะครับจำได้ไหมครับมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาถามอะไรสักอย่างนะครับว่าลุงพลเนี่ยสาบานเนี่ยด้วยคำอย่างนี้ใครมีส่วนรู้เห็นใครมีส่วนร่วมแม้ไม่ได้เป็นคนลงมือทำเนี่ยก็ขอให้มีอันเป็นไปขอให้มีอันเป็นไปขอให้ฉิบหายไปในกี่วันกี่วันสมมตินี้นะแล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาเริ่มลังเลเขาบอกเออเอาเฉพาะเฉพาะคนที่ลงมือทำได้ไหม เฉพาะคนที่ลงมือทำนะอย่ามาเหมาว่าคนมีส่วนรู้เห็นเลยเอาเฉพาะคนลงมือทำนะจำได้ใช่ไหมประมาณนี้นะครับคุณน้องอาร์ตครับสวัสดีครับผมนะสวัสดีครับคุณสมบูรณ์นะครับคุณอำไพนะฮะนะฮะดังนั้นเวลาเราพูดเรื่องแบบนี้นะครับคุณลมเย็นครับสวัสดีครับคุณบางออนครับทำให้เรารู้สึกว่าความมั่นใจทำไมตกไปอยู่ที่ลุงพลเมื่อความมั่นใจมีแล้วเนี่ยมันก็ไม่กลัวอะไรครับมันก็ไม่กลัวอะไรนะครับในมุมมองของแนวทางหรือเทคนิคเทคนิคนะครับที่จะนำไปสู่การใช้คำพูดต่างๆผมก็เชื่อว่าทีมทนายได้เตรียมไว้หมดแล้วดีแล้วนะครับไม่สามารถที่จะผิดพลาดแน่นอนที่เหลือมันเป็นการไม่โกหกลุงพลได้เปรียบก็คือทุกขั้นตอนไม่โกหกนะนะนี่คือข้อดีนะครับแต่ถ้าคนทำอ่าเป็นคนที่ไม่ใช่จะต้องโกหกเช่นมีส่วนรู้มีส่วนรับรู้ส่วนรู้เห็นนะครับนะครับให้ไอ้นอนให้ไอ้นอนนาสาบานแบบลุงมันจะกล้าไหมไม่น่าไม่กล้าแล้วครับไม่กล้าแล้วครับคือบ้านนอกเราเนี่ยง่ายๆเลยครับคุณทำใครจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ครับถ้าคุณไม่ได้ทำคุณจึงจะกล้าสาบานถ้าคุณไม่มีส่วนรู้เห็นคุณจึงจะกล้าสาบานเพราะว่าพูดไปแล้วมันจะทำให้รู้สึกว่าเป็นการยืนยันแบบในคดีที่ไม่มีแรงในคดีที่ไม่มีประจักษ์พยานเนี่ยจะทำยังไงครับก็ต้องเอานามธรรมเอาความรู้สึกมาใช้นะครับเพื่อจะทำให้มีผลทางจิตวิทยานะครับทางจิตวิทยาถ้าลุงพลบอกว่าขอให้ใครทำขอให้ฉิบหาย มีส่วนร่วมขอให้ฉิบหาย ถ้าลุงพลหลังจากนั้นมาเรียกว่าไม่มีอะไรดีขึ้นเลย เออ ก็คงจะ ถูก ถูกอ่าเขาเรียกว่าถูกฝ่ายตรงข้ามเรียกว่าขย่ำแน่นอนนะครับแต่ตรงข้ามครับลุงพลเจริญรุ่งเรืองทางโลก มีที่ดินมีคนรักมีกำลังนะครับ แล้วก็มีคนสนับสนุนมีคนผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนอันนี้ก็คือความสำเร็จ ในมุมมองของกรรมดี ง่ายๆครับกรรมดีจึงจะได้ผลครับ อ่าไม่ต้องปิดบังตัวเอง ไม่ต้อง ไม่ต้องกลัวเกรงกลัวใดๆนะครับก็สามารถไปที่ไหนก็ได้ทั่วประเทศ นะครับแบบนี้นะดังนั้นวันพรุ่งนี้ครับวันที่สี่นะครับผมนะครับอาจจะทั้งวันก็ได้นะ ก็ไม่รู้ว่า เมื่อถูก สอบสวน <laughs> สอบสวนเมื่อถูกนะฮะเบิกพยานฝ่ายจำเลยไปแล้วนะครับ นะครับเหลือแค่ยังไม่สิ้นสุดบางประเด็นนะครับก็เลื่อนมาวันที่สี่ ที่เหลือก็จะเป็นป้าแตน ป้าแตนกี่วันไม่แน่ใจ ป้าแตนก็สำคัญนะครับ ป้าแตนสำคัญที่ว่า แม้นป้าแตนจะ อ่า จะพูดมามาทั้งหมดแล้วนะครับแต่เวลาพูดต่อหน้าศาลเนี่ย ภาษีของป้าแตนก็คือภาษีที่ดีของป้าแตนคือป้าแตนเป็นคนฝั่งนู้น ป้าแตนเป็นลูกฝั่งนู้น ดังนั้นวิธีการพูดของป้าแตนเนี่ยผมเชื่อว่ามันมันต้องมีความศักดิ์สิทธิ์ ในการพูด นะครับ มันต้องมีความศักดิ์สิทธิ์ในการพูดของเขาคือหมายความว่ามันน่าเชื่อถือ หลายเรื่อง นะครับหลายเรื่องนะครับ คนที่ไม่ย่อท้อ กับผู้ชายคนหนึ่ง นะครับแล้วก็ ยอมที่จะ ออกห่างจากครอบครัวตัวเอง เพื่อจะปกป้องนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นกับครอบครัวตัวเองอันนี้ก็ยิ่งใหญ่อยู่แล้วครับยิ่งใหญ่อยู่แล้ว นะครับ ส่วนที่เหลือนะครับเพราะว่าท่านทนายได้บอกว่าไม่ ไม่ เอ่อพยานเนี่ยนะครับ ฝ่ายโจทก์เนี่ยเอ้ยฝ่ายจำเลยเนี่ยนะครับก็คือ ยี่สิบกว่าปากใช่ไหมครับยี่สิบกว่าปาก นะ กำหนด กำหนดน่าจะสิ้นสุดประมาณ นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย ผมเคยเขียนไว้อยู่นะครับ เหมือนทนายท่านพูดอยู่นะครับ ไม่เกินยี่สิบห้าไม่เกินยี่สิบห้า นะครับไม่เกินยี่สิบห้า ไม่เกินยี่สิบห้ากรกฎาคมมั้ง นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไม่เกินยี่สิบห้า ผมเขียนอยู่ไหนเนาะ อ่านี่ไง ไม่เกินยี่สิบห้า กรกฎาคมนะครับแสดงว่า อาจจะ ใช้เวลายาวเลยนะครับใช้เวลายาวเลยนะ ไม่เกินยี่สิบห้ากรกฎาคม นะครับที่เหลือคือ ถ้าเกิดถ้าเลยยี่สิบห้ากรกฎาคมแล้วก็คือ รอคำพิพากษาอย่างเดียว ว่าศาลจะนัดยังไงก็ว่าไปนะครับ นะดังนั้น ดังนั้นวันพรุ่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นลุงพลหนึ่งปากนะครับวันสุดท้ายกำหนดไว้นะครับต่อด้วย พยานบุคพยานปากสองปากที่สองก็คือป้าแตนนะครับจะกี่วัน จะกี่วันนะครับ นะเขียนผมเขียนไว้พอดีนะครับว่า งานน่าจะหมด งานน่าจะหมด หรือจะให้จะให้หมดนะพยายามจะให้หมดก็คือยี่สิบห้ากรกฎาคม นะครับ อันนี้ก็วันที่สามแล้ว จากนั้นก็ลุ้นนะครับลุ้นคำพิพากษาคำพิพากษา ช่วงนี้ทนายก็จะต้องบรรจุ นะครับ เรื่องต่างๆนะครับ เข้าไปให้มากที่สุดนะครับ นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้นะครับก็ลุงลุงพล ลุงพลทั้งวันเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ หรือจะลุงพลช่วงเช้า